หอยขมยักษ์รัตนะ หอยใหญ่ สร้างรายได้ 6 หลัก พื้นที่แค่นี้ก็เลี้ยงได้ ต้นทุนก็ไม่มี ตะไคร่น้ำเป็นอาหารเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน เรามีทั้งตลาดออนไลน์ คนมาซื้อที่บ้าน แล้วก็มีตลาดเนื้อคนรอกินอยู่เพียบเลยค่ะ ขายได้ทุกรุ่น อันนี้ 1 เดือน 25 บาท 35 บาท 3 เดือนค่ะ แล้วก็ตัวแม่พันธุ์พร้อมออกลูก 6-8 เดือนจะไซส์ขนาดนี้ 120 บาทค่ะ ขายดีขนาดไหน ตอนนี้ลูกหมดแล้วค่ะ โตไม่ทันเลย แม่พันธุ์ก็ออกลูกไม่ทันเลยค่ะ ที่มาที่ได้เลือกเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นหอยที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าไข่ไก่ เราก็เลยเกิดความสงสัย เราเอามาเลี้ยงแล้วมันจะขยายพันธุ์โตขึ้นมาตัวใหญ่จริงหรือเปล่า เราก็ศึกษาพอสมควรค่ะจากในกลุ่มคนเลี้ยง แล้วก็รวมถึงต้นพันธุ์มันเป็นชนิดไหนกันแน่อะไรเงี้ย เราก็ไปซื้อแม่พันธุ์หาข้อมูลอื่นประกอบด้วยว่ามันจะเลี้ยงแล้วคนเขารับประทานกันยังไงทำกินกันยังไง อุปสรรคเริ่มแรกก็คือแม่พันธุ์เราก็ตายไปหลายตัวจากการที่เราลองผิดลองถูก จะเป็นพวกเรื่องการจัดการน้ำ จะจัดการน้ำยังไงให้แม่พันธุ์เขาออกลูกได้ดีค่ะ ลองหลายอย่าง เราก็ใช้ทั้งน้ำคลอง น้ำฝน น้ำประปาเปรียบเทียบกันค่ะ จนเราได้สำเร็จมาแล้วว่าการที่ทำให้มันดูเหมือนธรรมชาติมากที่สุดอะเราอาจจะไม่ต้องใส่สารเคมีหรือการปรับน้ำอะไรมากมาย ที่เราตัดสินใจเลี้ยงพื้นที่น้อยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเราไม่ได้มีบ่อดิน เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้พื้นที่น้อยเลี้ยงได้ มันจะสามารถเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นอาชีพเสริมให้คนอื่นๆ กะละมังที่เราใช้จะเป็นกระบะผสมปูนค่ะ ขนาด 220 ลิตร ที่เราเลือกใช้เพราะว่าความทนทานของเขาค่ะ จะไม่แตกไม่รั่วเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลื่อนย้ายหรือการจัดการน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันจะง่ายกว่าค่ะ ก็เอาน้ำประปาใส่ทิ้งไว้ประมาณ 4 วันค่ะแล้วเอาพวกก้อนหินหรือเศษกระถางหรือเป็นเศษไม้เป็นพวกขอนไม้เอามาใส่ไว้ในอ่างค่ะ แล้วก็เปิดปั๊มน้ำวนหรือเปิดออกซิเจนทิ้งไว้ให้ในน้ำมันมีออกซิเจนรออยู่ ก็ทิ้งไว้อีกสักประมาณสักคืน2คืนทีนี้ก็สามารถเอาหอยลงได้เลย ถ้าที่เราเลี้ยงอยู่แบบที่ว่าเลี้ยงแล้วให้เขาออกลูกได้ในอ่างเลยนะคะ ก็ใช้แม่พันธุ์อายุประมาณ 6-8 เดือนเนี่ยเราจะใส่แค่ 10 ตัวค่ะ เพราะว่าถ้าเขาออกลูกมาแล้วก็จะได้ไม่แออัดจนเกินไป เราก็จะให้กินตะไคร่น้ำค่ะ เป็นหลักหาตะไคร่น้ำตามธรรมชาติมาให้เขาใส่ทุกวันเลย แล้วก็เป็นอาหารกุ้งบดผสมกับรำเนี่ยเราจะใส่สักประมาณ 3 วันครั้ง เพื่อที่จะเพิ่มโปรตีนเข้าไปค่ะ แล้วก็แคลเซียมก็จะคอยใส่สัปดาห์ละครั้งใส่ในอ่างน้ำ น้ำนะคะที่เราจะคอยดูคอยสังเกตด้วยว่า ถ้าเขากินไม่หมดเหลือเยอะเกินไปเราก็ต้องดูดออกป้องกันน้ำเน่า ใจความสำคัญของเราเลยคือไม่ให้น้ำเน่า แล้วปั๊มน้ำที่เราใช้เราจะใช้แบบที่มีกรองน้ำช่วยด้วย ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำแค่เดือนละครั้ง เพราะว่ามันจะมีระบบกรองน้ำหมุนเวียนอยู่แล้ว แม่พันธุ์รุ่น 6-8 เดือนเนี่ยพักไว้ในอ่างประมาณ 2 สัปดาห์เขาก็จะเริ่มออกลูกให้เห็นค่ะ เฉลี่ยแล้วในอ่างหนึ่งที่มีแม่พันธุ์10 ตัวค่ะ ใน 1 เดือนเราจะได้ลูกประมาณ 300-500 ตัวได้เลย ก็คือลูกเขาก็จะประมาณเม็ดมะขามไซส์จะคละๆกันย้ายลูกออกจากแม่พันธุ์จะไม่ย้ายแม่พันธุ์ลูกออกมาได้สักประมาณ 2 สัปดาห์จะเริ่มเก็บย้ายลูกทีหนึ่งหอยขมเนี่ยนะคะเขาจะเป็นสัตว์ที่มี 2 เพศในตัวเดียวกัน เวลาที่เอามาเลี้ยงเนี่ยค่ะเราไม่ต้องแยกตัวผู้ตัวเมียก็คือซื้อไป1ตัวก็สามารถออกลูกได้เหมือนกันค่ะ ช่วงแรกๆก็มีคนมาซื้อที่ฟาร์มแต่เขารู้จักเราจากออนไลน์ค่ะเหมือนว่าเขาดูในออนไลน์แต่เขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจเขาก็จะมาถึงที่เลยมาดูให้เห็นว่าเราเลี้ยงจริงตัวแม่พันธุ์เขาตัวใหญ่จริงไหมการที่เป็นที่รู้จักส่วนใหญ่ก็จะมาจากออนไลน์ก็ระยะเริ่มโพสต์จำหน่ายขายพันธุ์หอยได้สักประมาณ4 เดือนหรือ 5 เดือนได้ค่ะที่เราจะเริ่มมาเป็นที่รู้จักเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังขายเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวอยู่ยังโตไม่ทันเลยเพราะยังมีคนอยากเอาไปลองเลี้ยงกันอยู่เยอะเลยแม่พันธุ์ที่พร้อมออกลูกตัวเต็มวัยเลยแล้วก็เป็นไซส์เล็กๆลงมาตัว1 เดือนก็จะ25 บาท3 เดือนก็จะ35 บาทถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์อายุ 6-8 เดือนราคาจะอยู่ที่ตัวละ120ส่งกับไปรษณีย์ค่ะซึ่งไปรษณีย์จะเป็นเจ้าที่เขารับสัตว์น้ำเราจะระบุไปได้เลยว่าเป็นสัตว์น้ำแล้วเราก็จะแพ็คแบบจำศีลไปอย่างดีไปรษณีย์ก็จะดูแลของเราอย่างดีเลยค่ะไกลสุดที่สั่งก็เคยมีสุไหงโกลกสุราษฎร์แล้วก็ทางเชียงรายก็มีค่ะรายได้ต่อเดือนก็เยอะค่ะค่อนข้างดีเลยเป็น6 หลัก สิ่งที่อยากจะฝากถึงพี่ๆมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะคะสิ่งแรกคือว่าศึกษาหาข้อมูลก่อนตอนนี้ก็คือมีฟาร์มที่ให้ข้อมูลให้เทคนิคเนี่ยหลายฟาร์มศึกษาดูแล้วก็ลองเอาปรับมาใช้ดูกับบ้านตัวเองทั้งพื้นที่ด้วยทั้งน้ำด้วยเพราะบางจังหวัดเนี่ยเป็นน้ำกร่อยบางจังหวัดเป็นน้ำประปาที่เป็นน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองหาฟาร์มหรือคนเลี้ยงจริงที่อยู่ใกล้เราอย่าเพิ่งรีบในการลงทุนลองก่อนลองไม่กี่ตัวก่อนแล้วถ้าเขาโตได้ดีเห็นลูกเขาแล้วเลี้ยงลูกเขาโตแล้วเราค่อยเพิ่มก็ได้เราจะได้ไม่ต้องเจ็บเยอะค่ะ